รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชี้ฝ่ายค้านมั่วตัวเลขคนตกงาน8ล้านคนเผยข้อมูลกระทรวงมีแค่หลักแสนนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชี้แจงว่ากรณีที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพักเพื่อไทยระบุวิกฤตโควิด -19 ส่งผลให้มีตัวเลขการว่างงานมากถึง8ล้านคนนั้นไม่เป็นความจริงตัวเลขดังกล่าวไม่มีหลักฐานอ้างอิงตนเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจําเป็นต้องยึดถือตัวเลขจากข้อมูลแรงงานที่อยู่ ู่ในระบบประกันสังคมซึ่งมีผู้ประกันตนทั้งหมดตามมาตรา 33, 39, 40ประมาณ16.3ล้านคนและช่วงโควิด19ผู้ที่ประกันตนได้รับเงินชดเชยจากการว่างงานจริงๆจ,จำนวน7,14,268คนวงเงิน17,224ล้านบาทต้องขอขอบคุณหัวหน้าพักเพื่อไทยและสมาชิกฝ่ายค้านที่เสนอข้อมูลและทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภาคแรงงานทั้งนี้ข้อเสนอต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ทางกระทรวงแรงงานพร้อมรับและรับไปดำเนินการทันทีซึ่งปัญหาคนว่างงานนั้นเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ให้ความห่วงใยเป็นอย่างมากโดยที่ผ่านมากระทรวงแรงงานได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด1 9เเนื่องจากรัฐบาลต้องปิดกิจการที่สุ่มเสี่ยงชั่วคราวและสำนักงานประกันสังคม ได้จ่ายเงินชดเชย62%จํานวน90วันเป็นจํานวน900,000กว่าคนซึ่งขณะนี้สถานประกอบการต่างๆได้กลับมาเปิดกิจาการเป็นปกติแล้วเช่นห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารร้านนวดร้านสปาโรงหนังโรงแรมเป็นต้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวต่ออีกว่าส่วนที่ฝ่ายค้านระบุว่ารัฐบาลดูแลผู้ใช้แรงงานไม่ทั่วถึงและขาดมาตรการช่วยหางานใหม่นั้นก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันที่ผ่านมารัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆผ่านกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบอาทิโครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการจ้างงานของรัฐ ที่มีการจ้างแล้ว29,930คนจากเป้าหมาย414,15คนโดยกระทรวงแรงงานเตรียมใช้งบประมาณของปี64จ้างงานเพิ่มอีก5,000คนและที่ผ่านมากระทรวงแรงงานได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำมีหลักประกันที่3%ต่อปีให้ผู้ประกอบการวงเงิน30,000ล้านบาทเพื่อรักษาผู้ใช้แรงงานให้คงมีงานทำโดยตนเองเข้าไปเร่งรัดให้มีการปล่อยสินเชื่อให้รวดเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติจำนวน63รายสามารถรักษาการจ้างงานได้8,158คนคิดเป็นวงเงิน387ล้านบาทนอกจากนี้จะผลักดันศูนย์การแรงงานแห่งชาติที่ตนเองเป็นประธานกำกับดูแลเองเพื่อจัดหาตลาดงานและจับคู่ตำแหน่งต่างๆที่เหมาะสมให้แก่ประชาชนซึ่งได้สั่งการให้หน่วยงานจัดหางานทุกจังหวัดดำเนินภารกิจนี้อย่างเร่งด่วนรวมทั้งผลักดันเรื่องดิจิทัลแพลตฟอร์มแบบ one stop platform ไทยมีงานทำ ผ่านพระกองเงินกู้4ี่0,000ล้านบาทเพื่อรองรับแรงงาน4ี่แ0,000ตำแหน่งอีกทั้งยังเป็นช่องทางยกระดับ ปรับทักษะให้แรงงานเพื่อเข้าสู่อาชีพที่ประชาชนสนใจคาดว่าจะเปิดให้บริการสิ้นเดือนสิงหาคมนี้รวมทั้งเปิดตลาดในต่างประเทศโดยตนเองได้นัดหมายพูดคุยกับสมาคมส่งคนงานไปต่างประเทศเพื่อทราบว่ามีจํานวนต้องการเท่าไหร่อะไรที่ติดขัดทําอย่างไรให้กระทรวงแรงงานช่วยอะไรตรงไหนบ้างเพื่อที่หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายอาทิไต้หวันญี่ปุ่นอิสราเอลเกาหลีใต้เป็นต้น รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนและเร่งสร้างงานฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดการจ้างงานมาอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนเป็นการถอดเครื่องหายใจในห้อง ICU เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาให้หายขาดดังนั้นข้อมูลที่ฝ่ายค้านนำเสนออาจเป็นด้านเดียวที่ยังไม่ครบถ้วนทั้งที่เหรียญนั้นมีสองด้านเสมอดังนั้นการแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงจำเป็นต้องมานั่งคุยกันเพื่อให้ตั้งต้นตรงกันซึ่งผมยินดีเข้าไปรับฟังเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองด้วยกันและแก้ไขปัญหาต่างๆไปในทิศทางเดียวกัน